อืมสบายดีทุกคน โอ้ยติดเซยนะเฮ้ยบังไง
หมายบ่ติดกระควงแล้ว
มึง
ผูกลามโสจะเป็นอาทิตย์ เลี้ยงห้องอึกกระถึก
อืม มึงเมื่อน้องให้ผู้
บ้านอ้ายตัวบ่เฮ้ยน้องให้นะ
บ้านเมียอ้าย
มาหาโต โคตรโต
บักใหญ่ๆเขาก็อายมึงเนาะ
แล้วเขาหายไอ้ลูกมา
โอ้ยหางเลย
เขาบ่ให้เองอุ้มมาโลด
ก็ไผ่
สวัสดีทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านยำใกล้สิเพนพี่น้องใกล้สิเที่ยงสิบโมงสิบเอ็ดโมง งามเนาะมาหน้าจบดี จนผูกโซ่ไว้ว่าสันมาก็ได้เอามาต้นมันใหญ่เนาะ ยังวะ
มันยังติดมัน
ถ้ามันจะโตบู
งามงาม
เพชรเพชรได้มาปีกอันนี้นะ
เพื่อนขางพี่ภาษาพี่น้องหลุมพี่ภาษาแก้มหวย เพื่อนเจ้าของบอลที่กินดองขางพี่ภาษาเกี่ยว
เขาจะกินอยู่คุณบ่
อืมกินอยู่แคมๆมันละ
เนี่ยเขาจะเกษตรบุญนี่นะเขาจะ อยู่ขางภาษา
ปลาตำหงอีกแล้วมื้อนี้นะอืมว่านนี่ก็ตำ ว่านนี่ก็ตำ อีจอยตำมันแซ่บอยู่ดอก มีหยังแหน่มื้อนี้นะก็แหละ
มีแกงไก่
กับหยัง สองอย่าง
สิบเอ็ดโมงแล้วไหน
เจ้น่ะแดงพี่น้องเอ้ย
สิบเอ็ดโมง
พ่อกันคือเก่าคือสิคือสิเศร้าอยากตายเลยเนาะ เศร้าแล้ว
เอาเร็วไปอยากตาย
โอ้ยเห็นหน้ายามใดกูอยากตายกูอยากตายเพราะว่า บ่ได้อยู่ดีไม่แห้งมั้ง
เตรียมไปหาหมอ
โหนานเว้าแล้วกะเว้าวันสุดซ้ำอยากตายอีกเลย
เพราะว่าห้าเที่ยจะปวดหัว
โอ้ยไมเกรนเอ้ยแหละคันเฮา
บ่
เจ้าอย่ากินเนื้ออันนั้น
ก็บ่ได้ค่อยกินไหน ถ้าอยากกินแต่หึงเลยไหน แต่มาคืนดูช่วง
เฮาน่ะอันเฮาอยากกินแล้วบ่ค่อยขึ้นอะไรเอ้ย
มันเจ็บหางเดียวมันมาแทงตานี่คือตาสีดอน
เฮาน่ะเจ็บข้างเดียวแล้วแทงใส่งอน
งอนเข่ง
เออ นอนก็บ่ได้
ตัวนี้เดือนหนึ่งเลย
อืม
อืม
เจ็บคือเก่าบ่ แม่นเฮาน่ะอยากกินน่ะเอ้ยยังไข้
เจ็บ ยาน่ะบ่ได้
เจ็บพันนี้มาค้างอยู่ในงอนนี่เจ็บนั่น เออโอ้ยว่าจะแม่นมันทรมาน
มื้อน่ะฮู้บ่ ลุกมาเที่ยงคืนนอนบ่ได้ก็มานวดอีงอนก็มานวด
อืม
มาค้นหายากินกับเบิด
อืม
มาลุกย่างหวนมานอนบ่ได้ใจจะขาด
อืม
บัด
<laughs>
แต่ว่าคุยกับลูกกับน้องสิไปหาหมอ
ขวักลูกให้กับขวักหมาเนาะ เอาอยู่เนี่ย <laughs> อีน้องเอ้ยกูลงมาขวักยังแต่ขวักลูก เอาอยู่แนวนี้อยู่
อันลูกก็มา
อันเด้นั่นน่ะ
ไปไปไป
เออ อืม
ไก่สินะเพื่อน
หอมเด้เนาะหอมแกงไก่เด้แม่ครัวจุซองกะลาอยู่เนาะสอง สี่ หก เจ็ดคน เจ็ดคนนั่นแหละเฮาไปขอบักม่วงเขาบ่ได้บ่ได้ว่าซั่นเฮาอยากเฮาก็อยากกินเขาว่าอันโตเขาผ่าแล้วหั่นเด้เขาสิเอาโตบ่ผ่าให้เฮาเลยบ่เอา <laughs> เขาก็ขี้ถี่ บ่ได้บ่ได้แท้บักหลายๆเด้อโตผ่าแล้วน่ะ เขาบ่ให้
ขอนำไป
บักกะตุน
โตบ่ได้สแต็กแล้วนำผัวน้อย
บ่ได้สแต็กยังว่านะผัวน้อย
สบายดีพี่น้อง
ถ้านำผู้อื่นน่ะคือ
บ่ได้เพจจ้าเตมันอยู่
บ่
เออมึงบ่อยากเห็นแล้วมึงเมื่อมึงอยากกินตีนกู หายขึ้นกระถึก
อืมบ่ได้บ่ได้เฮาก็อยากมันว่ะ แท้บักละลายหนึ่งโตผ่าแล้วนะ อืม
ทำเป็นอะไรเลย
เด้อน่ะผ่าอยู่
มันก็ขี้ถี่เนาะ
อืมขี้ถี่คนอื่นน่ะเขาจะหาอยู่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันว่ะ คนบ่เต็มบ่ซ่าเพราะมันดอก
พ่อปกตุน ประเภทจ้าเต้มอยู่หนู
ลุงมันเองนะ ว่านนี่ไพ่ดับเลยบ่ได้ล้างถ้วยบ่แล้วก็ว่านลงมาล้างบ่ยามค่ำหรือจังได๋ปะ
เออไปเถียงเอาเลย เจแดงไปเถียงอะไรมัน
อือ เออไพ่บ่มีเฮ้ยสิล้างถ้วย โอ้ นาน เราไปยุบเอาเองโลดเราบ่ได้ขอ
เอากินอยู่นะจ๊ะเนี่ย
เนี่ยพ่อบ้านได้น่ะ บ่ป้า ป้าป้าเนี่ยพ่อบ้านได้มาน่ะ
ไม่ได้พูดจ่อย
เนี่ยจ่อยบ่ เห็นเป็นอะไรไปเถียง ไปเถียงเอาเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย
เถียง
ถามคือสิกินได้กระดกกระดิ่ง
เออเห็นนั่นแหละท่านควันอยู่
เฮาไปเถียงเฮาไปเฮาไป
กูเดี๋ยวนี้
เฮาไปขอเอาเขาบ่ให้เป็นอะไรเจน่ะเด้ พี่น้องเจน่ะแดงก็เถียงให้
โอ้ยเต็มกระซ้ำนี่
บ่ได้บ่ได้เฮาก็อยากว่า
อืม สิไปหากอยปลาแดกปรุงก่อน
สิบเอ็ดโมงแล้วนะ
อืม คันเด้ อีจอยจัดการเลยเฮ้ยจอยเอ้ย มึงกูเฮ็ดแซ่บนะนั่นใส่กระเทียมนะ เด้น่ะ เฮ้ยเอ็งว่าอันยุบพริกห่าวใส่น้ำเฮ้ยปนกันให้เด้ น่าหันมีอยู่น่าหันมีอยู่เออ พริกห่าว ตาจอยสิโซสีมือตำบักหุ่งมื้อนี้จุซองพี่น้อง <coughs> ถ้านางว่างนางบ่มีทางไปนางเข้ามาซุมื้อได้
นางบ่ได้ว่างไหนนางบ่ได้
อืมนางบ่ได้อยู่ซื่อๆได้
เขามาคุมื้อ
อืม
ยามมื้อเช้าบ่ได้ให้นางตากแดดก็ไปบ่เข้าบ่เข้าก่อนนะ
มาส่วนอาจารย์น่ะ
เออเขายังหนาวเฮ้ย <laughs> มื้อบางมื้อเพิ่นก็ย่างมื้อเพิ่นก็ขี่รถ
อืม อืม
เอาก่อนนะเขายังหนาวว่ะ
มื้อนี้มันเปลี่ยนธงได้มื้อนี้นะ
ว่าอย่างทงใหม่เมื่อเปื่อนเด้
เฮ้ยมึงได้มาใช้ธงต้นน่ะจอย ธงต้นน่ะนะ
พี่ผัดได้ซื้อมาฝาก
โอ้ สัมพ่อมันจังเลิศเลิก มึงได้แล้วมึงเตรียมมักนาวกับมะกอกเลย
แล้วทำหน้าด้วย
มัก มักมักนาวบ่มีบ่มีแต่มะกอกบ่ สมอยู่ดอก
เอาก้อยเองเด้อบ่ได้ก้อยให้ไผได้
อืมสิก้อยเองดอก
กินแล้วแซ่บใส่
อันสุเพิ่นไปหาขี่อัดกายไปในเถียงน่ะเอาน่ะอาบน้ำซักเครื่องอยู่ สี่คน พระเอวนาเอลินปลาด้วงแล้วก็ แล้วก็เมียพระบันอ้อมนี่กลายไปวังใดนั่นแหละเฮาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแล้วเปิดประตูมาแม่นสุเพิ่น สิไปหาเขียดอยู่หัวไปแดก
ก็อยากไปมื้อแลงเฮาสิไปไปจักแล้ว
ยิงจ่อยเห็ดแล้วพี่น้อง
บ่ได้ค่อยมีเห็ดแนวเห็ดหยังเลยเนาะ
มันคือบ่เอาจองจ่อยเอ้ยใช้แต่จองมา
จอย
นั่นแหละหาหาจองมาให้มันได้แหละ โขกปักใหญ่พันเอาบ่วงไปกระแลดกระแลด อันสิกินกับตำมะฮงบ่ล่ะเส้นข้าวปุ้นนะ
น้ำอันแกงไก่ ตำหูกันไก่เออตำหูกัน
เส้นข้าวปุ้นหั่นนะ
ตำหูกันกินน้ำแกงไก่กิน
โอ้แนวนั้นบ่
น้ำแกงไก่กินแซ่บ
อืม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  อ่ะสุดสีมือเด้อเฮ้ย
แซ่บพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยมึงใส่อันนี้น้ำเด้อเฮ้ยอะ มึงใส่ต้นนี้น้ำแล้วก็ใส่ต้นนั้นน้ำ
แล้วก็ตกตีนค่ะไปใส่
ตกตีนแต่งผ้าเพนนะเอ้ย อยู่ในเด้
จ่อยโซ่ขี้มือพี่น้อง
โชว์ขี้มือ
มันมีงานตำหรือพี่น้องเอ้ยก็นั่งอยู่ให้นางตำ
อืม อ่าเฮ้ยมึงใส่มะกอกสิละลายได้เลยมันมีหมักนาวอย่ามันผสม อืม ขอบใบมะกอกแล้วมือจนแหละตำมะหุงมาว่านี่ก็ได้ เอ้า มึงได้ยินอยู่จ่อย
แล้วบ่ให้ใส่เป็นนัวเด้อ
อีหนาวมึง
สิแซ่บยาย มันได้สินัว
มึงอย่าใส่แป้งนัวหลายเด้อ
เอาจนมันหล่นวัดพุ่นมันจะบ่เปลืองยาสระผม
แซ่บแล้วจ่อย มึงใส่แป้งนัวแล้ว กูคือบ่เห็นว่ะ แอมแอมไปจับไปจับโคกให้มันแหน่ กูย่านโคกมันตีลังกาลงแน่นาง ดูนะ ควายลงเลงลงเลงอยู่นะ
ไปจับให้แหน่นาง มันจะย่อง่าย
น้ำลายกูแตกอีเหน่ามึง หากมันตำใส่ปลาแดกอันนั้นนำได๋ ปลาแดกเป็นกระปุกน่ะ ปุกใหญ่ๆน่
ะ นัวเด้อ นัว เออ ปนกันแหละ มันจั่งแซ่บ มันจั่งนัว
เป็นได๋เฮ้ย โอ้ ยกโป้แล้ว เอ้ย มึงสิตำสองโคกบ่จ่อย มึงตำสองโคกบ่
เพราะว่าใส่ทาเพชรเด้
อื้อ กูบ่ซิม มึงใส่ปลาแดกอะนะ
แซ่บ นัวคักเฮ้ย คำเขามันฮ้อนคุยมึงเอ้ย
งำงำงำ น้ำลายกูแตก
จ่อย
อีเหน่ามึง
สุดยอดเฮ้ย ฝีมือมึง
ทาเพนเฮ้ย เอาน้ำหน้ามาเด้อ มีบ่น้ำมันน่
ะ บ่มีนะ
บ่มีบ่เฮ้ย โอ้ ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ
พอดีรวยเฮ้ย พอดีคุย
โอเคเฮ้ย ผักสวนเพิ่นคืองามแท้นี่ หึ
สามสี่สวน
คือผักหอมป้อมเน้นๆ คือผักหอมเฮา
ต้นในหนองหั้นเด้ป้า กะสูงอยู่ เออ กำลังเริ่มเป็น เป็นแล้ว กินกับลาบปลาแหละเนาะ ลาบปลาป่นปลา เข้ากัน อืม อีเหน่ามึงเหี่ยซะ
แซ่บ บ่ได้กินสิเป็นลมเลย
เออ
แฮงคักพี่น้อง ขนาดพระราหูสิเป็นลม
เสี่ยวแม่มันนี่
ผักสลัดไปยุบมึงดูนาง
ไปทา ทาหยังคือหน้าขาว ครีมหยัง โอ้ ขาว ตะกี้บ่ได้ขาว
อีนางมันซื้อ
เอ้ย ทานำลูกสาว เออ เออ เว้าน่ะบ่ได้ยินพี่น้อง ต้องใช้ปากติง เว้าแฮงก็บ่ได้ยิน
ได้ยิน
เพิ่นเพิ่นหนวกมาแต่เป็นสาวแล้วบ่ป้า
บ่ แต่เป็นสาวบ่ได้หนวกแฮง
แต่เป็นสาวก็หนวกอยู่เนาะ
มันบ่ได้หนวกได้แต่
อืมๆ
บัดได้ผัวก็บ่ทันได้หนวกแฮง บัดได้ลูกมาแล้วก็เป็นหยังเลย นักเข้า
เออ
ของเขาบอกอยู่เด้ป้า พาไปอัน พาไปอันสวรรค์
เออๆ
เขาว่าเฒ่าปัวเด้อ เขาว่า
เออ
เฒ่ามาแฮงนัก เขานะเขา
โอ้
เฒ่ามาแฮงนักกว่านี้
แล้วก็เบิ่งแต่ปากเฮา เวลาปากเฮาติง
เออ เฮาเคยกัน
อืม
คันติงก็บ่จัก
เออ บ่จักแล้ว
อุ้ย เจ้าหล่ามาแต่เฮิงพุ้นแล้วน่
ะ ให้ได้ส้มผักนั่นแหละ เออ วานนี่ซั่นเอาเข้ามาวาน คั้นเถิงปานใดน่ะ พอดีมัน เอ้า รถอีหยังหั่นน่ะ มันสิไปขนดินอยู่ไส
เขาจะเอาดินมาได้อยู่ได้เฮ้ย เขาอยู่ว่าจะเอาอีกหกสิบกว่าโล
ว่า เอาใส่ในไส
เอาใส่ในแก่น้ำมันพอ
โอ้
ได้ยินเขาว่าอยู่ว่า
ดินเขาจกอยู่ไสเนี่ย
จักแล้ว แต่ได้ยินว่า
อืม แม่ครัวหิวแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งด้วยแม่เฒ่า จักหน่อยหั่นน่ะ เนี่ยมึงซีมันคือน่
ะ อีหยัง สิกินกับอัน สิกินกับอันน้ำแกงไก่บ่
กับตำบักหุ่งเลย เผ็ดมหาเผ็ด
บักพริกอันนี้มันเผ็ด บักพริกแดง
อย่าเอาหลายเด้อแม่เฒ่า
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแห้งบ่เฮ้ย
มันอยากเผ็ด
ข้าวปุ้นลวก พอ พอ
ทีมงานแม่ครัวนี่เฮ็ดแบบนี้แหละ กินแล้วจั่งยอ
<laughs>
แล้วแม่ครัวจ่มหิวหิวหิว
อืม
ครัวน่ะมันหิวหิวหิว เห็นบ่มื้อน่ะ ต้มข้าวเปียกนั่น โง่ไปกินแล้วเบิดแหละ
อืม
เจ้าของมาแต่ตัก
อืม
น้ำม่วงน่ะนาง
ไปลวกเส้น
นี่เฮาแหละก้อยเนี่ย
เส้นกินแล้วมันบ่แซ่บ
เฮาไปกินข้าวสองคำ
มันเบิดน้ำซุปมันเลยไป
เฮาไปกินข้าวสองคำ
คือบักพริกหลายแท้
เฮาเบิดสามสี่หน่วยแล้วได้ปะ
โอ้ย
อืม เนี่ยมากินข้าวเดียว
เด้อ แม่กระเบื้อมาลงก่อนเฮ้ย แม่กระเบื้ออีกเด้นี่
อย่ามาเว้า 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 หึนอยู่เดียวนี่ หากะมาจ่ายเขามื้อเช้านี่
แม่กระเบื้อมาซิมก่อนแล้วเด้
เออ ส้มผักนั่นเหลือน้อยเดียวแล้ว บ่ได้อันบ่ ใส่พาเพลบ่ อืม พี่น้องเอ้ย สอง สี่ เจ็ดพา
ขึ้นเทิงนั่นนะ ขึ้นอีกสองพาเด้อ เพราะมีพาเพลนำ
หึ
มีพาเพล
เอาขึ้นสองเนาะ เออ แม่นแหละ
มีพาเพล
เออ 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 ก็บอกกัน เอาเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าจ้า มื้อนี้ลงมา มื้อนี้ลงมาเป็นหมู่จุสองมื้อนี้
บ่มาก็ต้องได้โทรแล้วพี่น้อง
<laughs>
บอกนางซุยโทรว่าบ่ออนค่ะ
หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
บ่ เราบ่เคยปิดเน็ต มันหักบ่ขึ้นเองมัน
เพิ่นโทรเพิ่นว่าบ่ออนค่ะสงสัยฮอดสวน
<laughs> เราบ่ได้ปิดเน็ตดอก มันหักบ่ขึ้น
โทรโลดว่าบอกว่าเจ้าน่ะแดงบอก
ไปโทษนะไฟตู่เข้ามานี่เอ้ยแนมเข้าไปเลยเห็นอย่าง
เห็นงมโง่
อืม
หลายๆในสวน
งโง่อยู่ในสวนค่ะ
พ่อบักไก่กับลูก
ฮอดคันได้แล้วเนาะหมกโม่อยากไปกินหมกโม่เด้
ตัวส่ำหัวก็ส่ำ ตัวส่ำนี่ก็ส่ำ ตัวส่ำกำปั้นบักไก่ก็ส่ำ เออ มัน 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 มันบ่สมดุลหั้นเดะ
เก็บมาสิมาแกงใส่ไก่
จำจำมันเบิดยามเลือดเลย
เดี๋ยวสิบอก สิบอกพ่อบักแขกอยู่ว่ามันยังอยู่บ่
หน่วยได้บ่สมบูรณ์นะเก็บมาสิมาแกงใส่ไก่
แกงเป็นติ
หน่อยว่าเอาไปเดี๋ยวเลยมาต้ม
อืม ต้มน่ะคือ